นวัตกรรมที่เราจะพูดเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการสู้การซ่อมและการสร้าง เราจะคุยว่า HER วันคืออะไรนะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับมะเร็งยังไงและตอนนี้เรามีการแพทย์เจริญก้าวหน้าไปแค่ไหนนะครับ การรักษามะเร็งเนี่ยเราทราบว่าเราต้องรักษา ทั้งคนและไข้ ป้องกันดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วแก้ไม่ทัน สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยก็ใกล้ตรุษจีน ปีงูแล้วนะครับก็คือปลายเดือนนี้เนี่ยเราก็จะมีปีงูนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งคือเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆทางการแพทย์นะครับในวันที่ สิบห้า มกราคม ของปี สองห้าหกแปด นะครับ นวัตกรรมที่เราจะพูดเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการสู้การซ่อมและการสร้างเพื่อต้านโรคมะเร็งซึ่งเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยมาหลายปีแล้วนะครับคือ สิ่งที่เราพูดวันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของ Antibody ต้าน HER วัน เราจะคุยว่า HER วันคืออะไรนะครับแล้วมันเกี่ยวข้องกับมะเร็งยังไงและตอนนี้เรามีการแพทย์เจริญก้าวหน้าไปแค่ไหนนะครับ การต่อสู้กับโรคมะเร็งเนี่ยซึ่งเป็นโรคที่ทำลายชีวิตคนทั้งโลกมากมายมหาศาลรวมทั้งคนไทยเนี่ยเราต้องใช้หลายวิธีกลยุทธ์เช่น รู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งตอนนี้มันมีการจุดเชื่อมโยงระหว่างเทคโนโลยีเช่นปัญญาประดิษฐ์ การแพทย์โมเลกุลนะครับแล้วก็การใช้นวัตกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อเข้าใจเรียนรู้เรื่องโรคมะเร็งและทำให้การรักษามะเร็งเนี่ยมีประสิทธิภาพประสิทธิผลดีกว่าการรักษาในอดีตที่ผ่านมานะครับ การรักษามะเร็งเนี่ยเราทราบว่าเราต้องรักษา ทั้งคนและไข้เพราะว่าคนเนี่ยก็คือตัวเจ้าของร่างกายเนี่ย ซึ่งมีมะเร็งอยู่ข้างในเนี่ยเราต้องรักษาทั้งสองส่วนเราถึงจะรักษาประสบความสำเร็จการแพทย์ที่ผ่านมารักษาแต่โรครักษาแต่ไข้แต่ว่าไม่ได้รักษาคนนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยจะมีการนำเรื่องของคนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ และแน่นอนนะครับการรักษาที่ได้ผลดีที่สุดคือป้องกันไม่ให้เกิดโรคหมอที่เก่งที่สุดคือหมอที่ป้องกันไม่ให้เกิดโรคเช่นป้องกันโรคมะเร็งได้เนี่ยอันนี้ก็จะเก่งกว่า รอเป็นแล้วเนี่ยแล้วมารักษานะครับซึ่งเรียกว่าป้องกันดีกว่าแก้ถ้าแย่แล้วแก้ไม่ทัน พอเราสู้กับมะเร็งแล้วเราต้องมีการซ่อมแซมเสริมสร้างเพื่อให้ร่างกายเรามีประสิทธิภาพที่จะไปต่อสู้กับมะเร็งได้อย่างเต็มที่นะครับเพราะถ้าเราเป็นมะเร็งเนี่ยคือเป็นสัญญาณเตือนภัยว่าร่างกายของเราเนี่ย เริ่มพ่ายแพ้แล้ว และไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ อนาคตไม่แน่นอน ดังนั้นเนี่ยแม้หวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพ วันนี้จะมาคุยว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้าง เรามีอะไรบ้างที่เป็นนวัตกรรมที่เป็นความหวังเป็นกำลังใจในการต่อต้านมะเร็งนะครับ และสุดท้ายนี้อย่าเชื่อในสิ่งที่ไม่ได้ตรวจสอบ ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยได้กล่าวไว้ในกาลามสูตรว่าอย่าเชื่อในสิ่งไม่ได้ตรวจสอบ ต้องเป็นสิ่งที่มีหลักฐานเชิงประจักษ์สามารถที่จะอธิบายได้มีองค์การอาหารและยารับรองนะครับทำให้เราเนี่ยจะมีความมั่นใจในวิธีการที่เราจะมาสู้กับโรคร้ายได้ดีที่สุด มนุษย์เราเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญก็คือตัวเราเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะสู้เนี่ยเราต้องรู้ตัวเราเอง รู้ตัวเราแล้วก็รู้เขาคือมะเร็ง แต่นี่ตัวเราเนี่ยมีอะไรบ้างตัวเราก็มีร่างกายและจิตใจ ร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยหลายๆสิ่งหลายอย่างตั้งแต่อณูเล็กๆคือเป็นอะตอมมาเป็น ดี เอ็น เอ มาเป็นโปรตีนนะครับมาเป็นเซลล์เซลล์รวมเป็นอวัยวะอวัยวะเนี่ยมารวมกันกับเนื้อเยื่อกลายเป็นร่างกายมนุษย์ขึ้นมา แล้วก็มีจิตสำนึกก็คือมีสมองนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยจิตสำนึกเนี่ยมันจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของข้อมูลทั้งหมดอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่เป็นจิตใต้สำนึกนะครับที่เรียกว่าจิตก่อนสำนึก superego และจิตไร้สำนึกคือคือเรียกว่า id นะครับซึ่งซิกมันด์ฟรอยด์เนี่ยได้สอนเอาไว้นานแล้ว ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามีวิชาเรียกว่า Psycho Neuro Immuno Oncology ซึ่งเวลารักษาผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยเราจะต้องนำทุกสิ่งทุกอย่างประสานรวมกันเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพดีที่สุด ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าท่านได้เป็นคนเรียกว่าเป็น middle age นะครับคือคนยุคกลางๆเนี่ยเขาก็จะชอบเล่น Facebook มาร์ค ซุกเกอร์เบิร์กซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook เนี่ยหลังจากที่ Facebook เนี่ยเริ่มเสื่อมถอยลงไปคนรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยนิยมเนี่ยเขาก็ทำนวัตกรรมใหม่เรียกว่า Cellbook ก็คือว่าศึกษาเซลล์ทั้งร่างกายเลยนะฮะตอนนี้โครงการเป็นโครงการอภิมหาโครงการเลย แล้วก็มีการนำเซลล์ต่างๆที่รู้ในคนปกติเนี่ยเจอเซลล์ใหม่ๆมากมาย แล้วก็ต่อขั้นตอนต่อไปจะศึกษาในมะเร็ง เสร็จแล้วความรู้ทางโมเลกุลนะครับการที่เราถอดรหัส ดี เอ็น เอ มะเร็งแล้วเนี่ยเอามารวมกันกลายเป็นวิชาที่เรียกว่า Cellome นะครับซึ่งอนาคตต่อไปเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นสิ่งที่เอามาใช้ทางการแพทย์นะครับรวมทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบก้อนมะเร็งก็เป็นอะไรที่เรามียาต่างๆที่พัฒนามาใช้ในการรักษาได้ เมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับนักวิทยาศาสตร์สองคนเนี่ยได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดยาที่ใช้ตอนนั้นเนี่ยครับที่ได้รับรางวัลโนเบลเนี่ยตัวหนึ่งก็นิโวลูแมบอีกตัวหนึ่งก็อีพิลิมูแมบซึ่งมีการนำมาใช้ในการรักษาโรคมะเร็งมากมายเรียกว่าภูมิคุ้มกันบำบัดแต่วันนี้เนี่ยเราจะพูดอีกแง่หนึ่งของภูมิคุ้มกันบำบัดคือ Antibody บำบัด Antibody บำบัดเนี่ยก็เป็นโปรตีนที่สร้างมาจากเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยเพื่อไปจับเซลล์มะเร็งอย่างจำเพาะเจาะจงและก็ทำลายมะเร็งผ่านระบบภูมิคุ้มกันแม้แต่ภูมิคุ้มกันบำบัดที่เป็นนวัตกรรมรางวัลโนเบลเนี่ยก็เป็น Antibody ชนิดเดียวชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ประวัติศาสตร์ สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยของการรักษาโรคมะเร็งจนกระทั่งถึงปี สองห้าสองห้า เนี่ยนะครับผมก็ จะสรุปไปนะครับ สี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ และมีคนที่ได้รับรางวัล Nobel Prize เนี่ยสามคนนะครับค้นพบเทคโนโลยีในการสร้าง monoclonal antibody ซึ่งเป็น โปรตีนจำเพาะที่สามารถจะไปจับกับเป้าหมาย แล้วก็สามารถจะรักษาโรคได้ เขาก็ได้รับรางวัล Nobel Prize มา ไปในปีคริสต์ศักราช หนึ่งเก้าแปดสี่ นะครับ ต่อมาเนี่ย ปี หนึ่งเก้าแปดหก เนี่ยก็มีการนำเทคโนโลยีต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาเป็นยาภูมิคุ้มกันบำบัด Antibody บำบัดช่วงแรกๆของ ประวัติศาสตร์ของการรักษาโรคมะเร็งนะครับ และก็มีการอนุมัติให้ใช้ยา Antibody บำบัดนะครับ ซึ่งเป็นสารภูมิคุ้มกันเนี่ยตัวแรกของ โลกเลยที่ปัจจุบันนี้ใช้เยอะมากคือไรทูซูแมบนะครับในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมี นักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะครับที่มีชื่อเสียงมากคือจอห์นแมนเดลสันนะครับเป็นประธานของศูนย์มะเร็ง เอ็ม ดี Anderson แล้วก็ได้ทำงานหลายสถาบันที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาคิด วิธีการรักษามะเร็งที่พุ่งเป้าไปที่ยีน เฮอร์ วัน ยีน เฮอร์ วัน เป็นยีนที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ปกติและเซลล์มะเร็ง แล้วก็พัฒนา Antibody ขึ้นมาเพื่อมายับยั้งไอ้เจ้ายีน เฮอร์ วัน นะครับแล้วก็สามารถพัฒนาเป็นยารักษาโรคมะเร็งได้นะครับ ซึ่งตอนแรกทำในหนูก่อนเรียกว่า เอ็ม สองสองห้า ต่อมาก็มาใช้ในเซลล์ของมันเรียกว่า ซี สองสองห้า แล้วพัฒนาต่อไปเป็นยาชื่อ Cetuximab ซึ่งเป็นยา Antibody ตัวแรกๆของโลกเลยที่ยับยั้งยีน เฮอร์ วัน หยุดยั้งมะเร็งหลายชนิดเช่นมะเร็งศีรษะและคอมะเร็งลำไส้เป็นต้นนะครับ พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเพราะว่า Cetuximab เป็นยาที่ทำมาจากเซลล์หนูเพราะฉะนั้นมันจะมีส่วนของหนูเยอะทำให้มีอาการแพ้ยาได้เยอะเขาก็พัฒนาต่อไปให้ส่วนใหญ่ของ Antibody เนี่ยเป็นส่วนของมนุษย์เรียกว่า humanized antibody แล้วก็ใช้ การตัดต่อ ดี เอ็น เอ สร้างหนูหนูที่ตัดต่อพันธุกรรมเรียกว่า xenomouse เพื่อสร้าง Antibody ที่ที่เป็นของมนุษย์ส่วนใหญ่เป็นของหนูเพียงเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เกิดอาการแพ้ที่ต้องเป็นส่วนของหนูเพราะว่าส่วนของหนูนั่นเป็นตัวที่ไปจับกับเซลล์มะเร็งอย่างจำเพาะเจาะจงที่เพื่อจะยับยั้งยีน เฮอร์ วัน ซึ่งเป็นตัวที่กระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายและตอนนั้นเนี่ยก็มียาที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณสองตัวนะครับในปีประมาณ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยก็มียาตัวนึงชื่อนิโม นะครับเป็นยาที่ยับยั้งยีน เฮอร์ วัน และหลังแล้วก็สามารถรักษามะเร็งได้หลายชนิดและต่อมาเนี่ยก็มีการใช้ยา ที่ ชื่อว่า Vectibix หรือ Panitumumab เป็น Humanized เฮอร์ วัน Antibody และรักษาโรคมะเร็งได้หลายอย่างเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับอย่างมีประสิทธิภาพเลยนะครับนี่ก็เป็นการทดการพัฒนาเทคโนโลยีของการใช้ Antibody ในการรักษานะครับและล่าสุดก็มีการมีการเทคโนโลยีนาโนนะครับตัดต่อ โปรตีนนะเพื่อจะใส่ติดฉลากสารนาโนนะครับเพื่อรักษาโรคมะเร็งเรียกว่า เนคทิซูมูแมบนะครับทำให้การออกฤทธิ์ของยาเนี่ยมีประสิทธิภาพจำเพาะและก็ดีขึ้นกว่าในสมัยก่อนเยอะนะครับ พวกนี้เนี่ยจะมีสูตรโครงสร้างที่จะเป็นโปรตีนนะครับซึ่งเขาจะศึกษาโครงสร้างในโครงสร้างระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับสี่โดยการตรวจเช็คแล้วก็ดูว่าจะออกฤทธิ์อย่างไรนะครับอันนี้เป็นยาต่างๆมากมายเลยสามารถที่ยับยั้งได้หลายอย่างนะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะพูดก็คือยา Antibody ยับยั้ง HER วัน คือยาที่ชื่อว่า nimotuzumab นะครับซึ่งเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยผลข้างเคียงน้อยแล้วก็เป็น humanized monoclonal antibody รักษาโรคต่างๆได้หลายอย่างเลยนะครับ ยาพวกนี้เนี่ยจะเข้าไปจับที่โครงสร้างของตัวรับปัจจัยกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งทำให้มะเร็งเจริญเติบโตแพร่กระจาย ลุกลามนะครับอันนั้นเนี่ยเขาจะมีตำแหน่งของตัวรับอยู่ที่ผิวเซลล์แล้วก็มีตัวปัจจัยตัวกระตุ้นมากระตุ้นปั๊บส่งสัญญาณเข้าไปในเซลล์ทำให้เซลล์เจริญเติบโตเราก็ไปบล็อกจากด้านนอกโดยใช้ Antibody เข้าไปยับยั้งที่ตัวกระตุ้นก็คือ HER วัน นะครับซึ่งมีตำแหน่งที่จับเนี่ยแตกต่างกันในในหลายๆอย่างนะครับแล้วก็เจ้ายา nimotuzumab ตัวนี้เนี่ยมันจะจับไปที่ตำแหน่งโดเมนสามนะครับซึ่ง สามารถทำให้หยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเขาจะไม่จับที่เซลล์ปกติมากเกินไปทำให้การมีพิษต่อเซลล์ปกติน้อยในขณะที่ยารุ่นใหม่ๆเนี่ยดีจริงแต่ว่าเขาจะจับจับอย่างหนาแน่นทำให้มีผลข้างเคียงต่อเซลล์ปกติเช่นเป็นสิวมีผื่นขึ้นท้องเสียอะไรอะไรนะครับเพราะถ้าจับมากเกินไปก็จะมีผลข้างเคียงถ้าจับน้อยไปก็ไม่ได้ผลนะครับเหมือนกับหยินหยางก็คือต้องสมดุลถ้าสมดุลปั๊บเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนั้นเนี่ยตำแหน่งที่จับยังทำให้เกี่ยวกับการดื้อยาด้วยเช่นตำแหน่ง cetuximab ที่จับที่ตำแหน่ง เค สี่ หก เจ็ด ที เนี่ยถ้ามันมีการกลายพันธุ์ปั๊บ cetuximab เป็นยาที่เป็นเป็น เรียกว่าเป็น chimeric antibody มีส่วนของหนูเยอะเนี่ยจะมีอาการแพ้ได้มากกว่าส่วนที่เป็น humanized เนี่ย มันจะไม่จับไอ้ตำแหน่งที่เรียกว่า สี่หกศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นจับไม่ได้ก็มีการพัฒนายาตัวใหม่คือ panitumumab ที่จะจับได้แต่พอจับแน่นเกินไปก็มีผลข้างเคียงต่อเนื้อเยื่อปกติ พอจับไปปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมี ประสิทธิภาพในการยับยั้งมะเร็งอย่างน้อยสามอย่างหนึ่งยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งอันที่สองทำให้เซลล์มะเร็งตายนะครับอันที่สามยับยั้งเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงมะเร็งซึ่งพวกนี้เป็นกลไกของการเกิดมะเร็งทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ยาตัวนี้เนี่ยได้รับการอนุมัติในประเทศต่างๆเยอะแยะเลยนะครับเช่นเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมนะครับปีสองพันยี่สิบสองเนี่ยคือเมื่อ สี่ สี่ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็อนุมัติในการใช้การรักษาในมะเร็งของศีรษะและคอชนิด squamous cell carcinoma ระยะสามหรือ สี่ เอ บี นะครับร่วมกับรังสีเคมีบำบัดเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย Antibody ซึ่งเป็นโปรตีนภูมิคุ้มกันเนี่ยไปจับจำเพาะกับเซลล์เนี่ยเราก็สามารถเอาเจ้า Antibody เนี่ยติดฉลากด้วยยาเช่นอาจจะเป็นเคมีบำบัดหรืออะไรเนี่ยเพื่อเข้าไปทำลายมะเร็งได้มากขึ้นตอนนี้ก็มียาที่อนุมัติให้ใช้เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าติดเหมือนกับติดหัวรบนิวเคลียร์ทำให้เจาะจงแล้วก็ทำลายเป้าหมายได้อย่างชัดเจนโดยมีผลต่อเนื้อเยื่อปกติน้อย ในอนาคตต่อไปไอ้การ ถ่ายทอดทางคลิปวิดีโอจะเอาเรื่องพวก Antibody Conjugate Treatment เนี่ยซึ่งเป็นการรักษานวัตกรรมใหม่เนี่ยเพื่อมา เรียนให้ทราบนะครับเพราะจะเห็นว่านิโวซูแมบออกฤทธิ์ผ่านระบบภูมิคุ้มกันจับเซลล์มะเร็งหยุดยั้งเซลล์มะเร็งในขณะเดียวกันก็จะกระตุ้นให้ไปจับกับไอสารชีวภาพอย่างอื่นเช่น Antibody ตัวอื่นเซลล์อื่นเช่น T cell เรียกว่า เอ ดี ซี ซี Antibody Dependent Cellular Toxicity เข้ามาทำลายเซลล์มะเร็งได้และยังเสริมฤทธิ์ของการใช้รังสีรักษาด้วยนะครับ มะเร็งที่จะตอบสนองจะต้องมีตัวรับอยู่เรียกว่า Epidermal Growth Factor Receptor หรือ เฮอร์ วัน หรือ อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยมะเร็งปอดเจอประมาณร้อยละสี่สิบถึงร้อยละแปดสิบนะฮะมะเร็งศีรษะและคอเจอประมาณร้อยละเก้าสิบห้าลำไส้เจอร้อยละยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเจ็ดมะเร็งสมองก็เจอได้ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ มะเร็งเต้านมเจอได้ สิบสี่ถึงเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ มะเร็งต่อมลูกหมากก็เจอได้มะเร็งรังไข่เจอได้มะเร็งหลอดอาหารก็เจอเยอะตั้ง สามสิบห้าถึงแปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมะเร็งตับอ่อนก็เจอ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้มะเร็งเหล่านี้เป็นเป้าหมายที่เราสามารถนำยา Antibody พวกนี้มาใช้รักษาคือ Antibody ยับยั้ง เฮอร์ วัน หยุดยั้งมะเร็งนะครับมะเร็งมีหลายชนิดเลยถ้าซึ่งไม่มี เฮอร์ วัน อยู่ซึ่งพวกนี้ก็เป็นเป้าหมายในการรักษาแล้วก็มีการอนุมัติการใช้ยาจากองค์การอาหารและยาประเทศต่างๆในการใช้ในมะเร็งเนี่ยหลากหลายชนิดเลยเช่น ล่าสุดเนี่ยมะเร็งโพรงหลังจมูกที่เจอเยอะในประเทศจีนเนี่ยยากลุ่มนี้ก็อนุมัติให้ใช้ได้นะครับเป็นยาเดี่ยวหรือใช้ร่วมกับเคมีบำบัดหรือร่วมกับรังสีเคมีบำบัดเป็นต้นและที่น่าสนใจคือแม้แต่มะเร็งตับอ่อนเนี่ยก็พบว่าสามารถที่จะใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็มีตัวอย่างคนไข้นะมะเร็งสมองเนี่ยซึ่งเรารักษายากมากเรียกว่าไกลโอมาปรากฏว่าพอยาพวกนี้ไปเนื่องจากเขามีตัวรับอยู่เนี่ยเขาก็สามารถทำให้มะเร็งยุบได้แล้วก็ผลข้างเคียงของพวกนี้น้อยมากนะครับอันนี้ก็เป็นยาที่สามารถใช้ได้นะยาที่รักษามะเร็ง สมองแบบไกลโอมาหรือไกลโอบลาสโตมาพวกนี้ก็จะมีพวกเคมีบำบัดมีการฉายแสงนะครับเป็นต้นเนี่ยนะฮะแล้วมียายับยั้งเส้นเลือดแล้วก็ยายับยั้งยีน เฮอร์ วัน ก็เป็น ยาชนิดหนึ่งเป็นตัวเลือกที่สามารถใช้ได้พอเวลาใช้ผสมผสานก็ทำให้อัตรารอดชีวิตของไข้ก็จะดีขึ้นกว่าในอดีตนะครับ มะเร็งของศีรษะและคอก็มีการศึกษาศึกษาการศึกษาระยะที่สองพบว่าถ้าใช้ร่วมกับรังสีเคมีบำบัดก็จะดีกว่าการใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็มีตัวอย่างเยอะแยะในการศึกษาการใช้ยาว่าแม้แต่ มะเร็งหลอดอาหารพอกระจายเข้าไปในปอดนะถ้าเราให้ยาปั๊บเนี่ย พอไปยับยั้งไอ้ตัวรับก็ทำให้เซลล์มะเร็งมันฝ่อลงได้นะครับด้วยการใช้ยาพุ่งเป้ายับยั้งยีน HER วัน ซึ่งพวกนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป้าหมายมันมีในมะเร็งหลายชนิดทำให้ยาพวกนี้มีความหลากหลายในการครอบคลุมมะเร็งหลายชนิดนะครับแล้วก็ข้อดีคือผลข้างเคียงจะไม่มากเกินไป มีข้อมูลต่างๆมากมายเลยนะครับที่เราสามารถดูได้จนถึงขนาดที่ว่าเขาเอาเนี่ยมาหลายๆการวิจัยที่เก้ารายงานมารวมกันในคนไข้ประมาณ สี่ร้อยสามสิบห้า คนเพราะว่าพอออกมาแล้วเนี่ยผลชี้ชัดเจนว่าการอัตราการรอดชีวิตการควบคุมโรคดีกว่าการรักษาแบบเดิมก็คือรังสีเคมีบำบัด นะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็มีการศึกษาเพิ่มเติมอีกหลายรายงานนะครับแล้วก็ในมะเร็งของหลอดอาหารซึ่งมีไอตัวรับพวกนี้อยู่เนี่ยพอใช้ไปก็มะเร็งก็ยุบลงเช่นเดียวกันนะครับเป็นเป้าหมาย นะครับนอกจากนั้นเนี่ยในมะเร็งสมองก็มีการตีพิมพ์ผลงานต่างๆว่ามันทำให้ยุบลงได้มะเร็งสมองรักษายากนะครับเพราะเคมีบำบัดส่วนใหญ่มันไม่ได้ผลว่ามันไม่เข้าสมองนี่ก็เป็นตัวอย่างต่างๆที่เราพบว่าสามารถจะนำมาใช้ในการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับวันนี้ก็แค่นำข้อมูลมาให้เราดูว่าพอมียาพวกนี้เนี่ยก็เลยทำให้เราสามารถควบคุมโรคได้ลดอัตราการตายของการรักษาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีประโยชน์ในการรักษาเสริมจากเคมีบำบัดรังสีรักษาหรือการผ่าตัดนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ายาตัวนี้เนี่ยเป็นยาที่มันเป็นโปรตีนนะไปจับเนี่ยเราก็สามารถเข้าเข้าเป็นสื่อเนี่ยเพื่อติดฉลากเช่นเคมีบำบัดหรือว่ารังสีบำบัดเข้าไปด้วยเพื่อเข้าไปจับแล้วก็ปล่อยรังสีทำลายมะเร็งโดยจำเพาะหรือว่าปล่อยเคมีบำบัดเข้าไปทำลายเซลล์มะเร็งที่เรียกว่า Antibody Drug Conjugate ซึ่งมียาใหม่ๆที่อย.อนุมัติให้ใช้มากมายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความหวังเป็นกำลังใจสำหรับผู้ป่วยในการรักษาโรคด้วยนวัตกรรมนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งต่างๆที่เป็นข้อสรุปของการศึกษาตลอดมา สี่สิบเอ็ด ปีจนกระทั่งถึง ต้นต้นปีพศสองห้าหกแปดดังนี้ครับท้ายที่สุดเนี่ยถ้าเราอยากจะ เอาชนะมะเร็งได้ป้องกันไม่ให้เกิดดีที่สุดเรียกว่าเสริมสุขภาพแปด แปด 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 หนึ่งก็คือนอนหลับพักผ่อนอย่างน้อยเนี่ย หกถึงแปด ชั่วโมงแปดที่สองคือทำงานทำกิจกรรมต่างๆทั่วไปประมาณอีกแปดชั่วโมงและส่วนสุดท้ายคือแปดชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยเราก็จะต้องมีการทำแบบที่ว่า ห้า เอส หรือ ห้า เอฟ คือ สังคม จิตวิญญาณ spiritual sport กีฬา song music ดนตรีศิลปะ สปาซาวน่าผ่อนคลายนี่คือ ห้า เอส และอีก ห้า เอส คือ Family ครอบครัว Friends เพื่อน Fitness Fitness ก็มี Fitness ทางกาย Fitness Fitness ทางใจ Fitness ทางสังคมและอันนี้คือ Food คืออาหารน้ำดื่มต่างๆจะต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าแปด แปด แปด แล้วแปดสุดท้ายคือ ห้า เอส กับ ห้า เอฟ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสุขภาพดีขึ้นเราจะเป็นโอกาสจะเป็นมะเร็งก็ลดน้อยลงมีกำลังในการต่อต้านเป็นการรักษาที่คนซึ่ง ไม่ว่าจะทำอะไรการตรวจสุขภาพการตรวจคัดกรองมะเร็งอย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งที่สำคัญนะในการป้องกันโรค ขอบคุณครับ